นี่ห้องดับจิต
ถ้านักท่องเที่ยวกล้าที่จะเปิด เขาก็จะเห็นในสิ่งที่ไม่ควรที่จะเห็น ก็คือเป็นผีหัวขาดนั่นเอง
ห้องเนี่ยเหรอ
เปิดดูก็ได้ครับ
2 วันที่แล้วเนี่ยเราไปสุสานโสเภณีกันมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวกูค่อยเล่าให้มึงฟังแล้วกันแต่เป็นว่ากูรู้สึกจริงๆเว้ย วันนั้นเขาตามมาหากูที่เราไปสุสานโสเภณีกันมามึงกูรู้สึ
อุ้ย
กอะไรบางอย่างจริงๆวันนั้นนะ
มา
มึง จะเดียว ฮัลโหล
วิดีโอ เชียร์ของเราให้กูฟังแล้วแหละอย่างเงี้ย
มึง ได้เดี๋ยวเล่ายัง
มาครับห้องดับจิต
นั่นคือผีหัวขาด
นี่ อยู่กับใคร
มันก็คือเป็นที่เป็นห้องน้ำที่ผมล้างร่างกายก็คือดับทุกข์กลางคืนกลางวันก็คือทำเป็นห้องดับจิตเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เปิดเพื่อที่จะได้ฟังเสียงหยดน้ำมันก็จริงๆมันจะมีหยดน้ำ
ครับ ครับ